โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมาติวในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมในส่วนของเวทคณิตนะครับ อันดับแรกเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเวทคณิตที่เป็นการบวกนะครับ จะออกข้อสอบอยู่ 2 เรื่องคือบวกใช้จุดกับใช้ตัวห้อยนะครับ ทีนี้การบวกแบบใช้จุดนะครับ มันเหมือนการบวกปกติ แต่ว่าในการทดของมันจะใช้เครื่องหมายจุดนะครับ เห็นไหมฮะ ในการทดของมันใช้เครื่องหมายจุด นี่ยกตัวอย่าง 8 บวก 5 บวก 4 นะครับ อันดับแรกเขาก็ต้องเอา 8 กับ 5 มาบวกกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะ 8 กับ 5 บวกกัน แล้วได้ 13 นะครับ 8 บวก 5 ได้ 13 เราจะจุดบนเลข 5 นะครับ เพราะว่า 5 มันคือตัวบวก 8 มันอยู่เฉยๆ แต่ว่า 5 มันเอามาบวก เพราะฉะนั้นคนที่เอามาบวกก็ต้องมีจุด เสร็จแล้วพอจุดแล้วยังไงต่อนะครับ ตอนแรก 13 ถ้าจุดแล้วก็คือเลข 1 เปรียบเสมือนเลข 1 มันก็จะหายไป เราเอาเลข 3 ไปบวกกับ 4 ต่อนะครับ เอา 3 ไปบวกกับ 4 ต่อ แต่มันจะเป็นการบวกในใจนะครับ ใช้จุดนี้จะเป็นการบวกในใจ เราจะไม่เขียนว่าเหลือ 3 แล้วนะครับ เราทดปุ๊บ เราก็เอา 3 ไปบวก 4 ก็จะกลายเป็น 7 นะครับ หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูเวลาเราออกไปคิดนะครับ ว่าเราจะคิดยังไง การบวกโดยใช้จุด คราวนี้เนี่ย บวกใช้จุดมันจะมีอยู่อีก 2 แบบย่อย จากล่างขึ้นบน และอีกแบบหนึ่งก็คือ อุ้ย เฉลยนะครับ มันจะมีล่างขึ้นบน กับ บนลงล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งฝั่งนี้ข้อคี่จะเป็นบนลงล่างนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จะเป็นล่าง ขึ้นบนนะครับ อันนี้ตัวเลขมันเยอะนะครับ แต่ตอนสอบนี้เราจะสอบแค่หลักร้อยนะครับ ตั้งสติแล้วเริ่ม ขั้นที่ 1 ต้องบวกนะครับ เขียนเลข 1 ไว้ อันนี้คือหลักแรกที่เราต้องบวก ขั้นที่ 1 เอา 1 บวก 6 เท่ากับ 7 แสดงว่าไอ้ 2 ตัวนี้รวมกันได้ 7 ไม่ต้องเขียน ไม่ต้องทด เพราะว่ามันไม่ถึง 10 ต่อมา เอา เราได้ 7 แล้วก็เสมือน 7 บวกกับ 9 7 บวก 9 เท่ากับ 16 เห็นไหมครับ พอมันครบ 10 อย่างนี้ปุ๊บ เราต้องจุดตรงนี้ แล้วเราเอา 6 ไปคิดต่อ 6 บวก 3 6 บวก 3 ได้ 9 เราก็ไม่ต้องเอาไปคิด เราก็ไม่ต้องเอาไปทด ไม่ต้องเอาไปจุด เพราะมันยังไม่ครบ 10 เราเอา 9 ในใจของเรามาบวกต่อ 9 บวก 8 เท่ากับ 17 เห็นไหม 9 บวก 8 เท่ากับ 17 แสดงว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้องจุดไปอีก 1 จุด แล้วเขียนเลข 7 ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ 1 หลัก คราวนี้ หลักต่อมาที่เราจะต้องทำหลักนี้ครับ ก่อนอื่นที่เราจะบวก เราจะบวกที่หลัก 10 ต้องดูหลักหน่วยว่ามีทดอยู่กี่จุดนะครับครูแต้มใช้คำว่ากี่จุด ถ้ามี 2 จุด 2 จุดก็เหมือนกับเราเอาบวกด้วย 2 ก็กลายเป็น 1 บวก 2 เท่ากับ 3 ไอตัวเนี้ยกลายร่างเป็น 3 ไปละนะครับ แต่เราไม่เขียนเราต้องคิดในใจไว้ 3 บวก 9 เท่ากับ 12 จุด กลายเป็น 2 2 บวก 2 เป็น 4 ไม่คิด 4 บวก 6 เป็น 10 เห็นไหมฮะพอทบ 10พอครบ 10 เราก็จะทด กลายร่างเป็น 0 0 บวก 8 เท่ากับ 8 เห็นไหมครับ คราวนี้ พอเราได้แล้ว เราก็บวกหลักถัดไป เราก็ดูจุดในหลัก 10 มีอยู่ 2 ตัว ตรงนี้ก็กลายสภาพเป็น 3 เหมือนเดิม 3 บวก 3 เป็น 4 4 บวก 7 เป็น 11ทด 1 กลายเป็น 1 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 8 เป็น 11 เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูต่อ มีจุดอยู่ 2 จุดในหลักร้อย หลักพันเห็นไหม9บวก2เท่ากับ11เห็นไหมครับเราต้องจุดตั้งแต่แรกแล้ว กลายเป็น1 1บวก8เป็น9 9บวกกับ4เป็น13จุดตรงนี้อีกกลายเป็น3 3บวก3เป็น6 6บวกกับ8เราก็ต้องจุดอีกเพราะว่า6บวก8เท่ากับ14เห็นไหมเอา4มาเขียน แล้วก็จุดเพื่อเป็นการบ่งบอกว่ามันเกิดการ ทดเกิดขึ้นนะครับ ต่อมา อันนี้เรา9ตัวนี้นะครับ9ตัวนี้นะครับ มันมีการบวกเกิดขึ้นแล้วกลายเป็น9บวก3เท่ากับ12นะครับแสดงว่ามันเป็น12มันครบ10เราก็ต้องจุด กลายเป็นเลข2 2บวก7เป็น9ไม่จุดไม่ครบ10 9บวก3นะครับ9บวก3เท่ากับ12เติมจุด1ตัว นะครับแล้วให้มันกลายเป็น2ไปซะ ต่อมา2บวก7เป็น9เราก็เขียน9เพราะมันไม่ครบ10เราก็ไม่ต้องทด ต่อมามีจุดอยู่2จุดตรงนี้ ก็2ตัวนี้ก็กลายเป็น4 4บวก3เป็น7 7บวกอีก1เป็น8เห็นไหมครับ เรามาเช็คคำตอบกันก่อน นะฮะ อุ๊ยอันนี้เฉลยผิดจุด ต่อมา ถ้าเป็นแบบล่างขึ้นบน แบบที่2นะครับล่างขึ้นบน เราจะเปลี่ยนเราจะไม่ทำจากหลักนี้แล้วนะครับ เปลี่ยนกระบวนการคิดใหม่ต้องกลายเป็นตรงนี้ ตรงนี้จะต้องเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเพราะว่าเราบอกแล้วว่ามันจากล่างขึ้นบน3อยู่เฉยๆเอา2ไปบวกนะครับ กลายเป็น5 5ไม่ครบ10นะครับ3บวก2เท่ากับ5ไม่ครบก็ไม่ทด แล้วบวกกับ4เป็น9ไม่ครบก็ไม่ต้องทด บวกอีก1เท่ากับ10ให้จุดตรงนี้เพราะว่า1เป็นตัวบวกนะครับ พอครบ10แล้ว มันก็จะปัดกลายเป็น0 0บวกกับ 8 0บวก 8 เท่ากับ 8 เขียนตรงนี้ ต่อมาถ้าเป็นหลัก 10 นะครับ เริ่มที่ 1 มีจุดอยู่ 1 ตัว ก็บวก 1 เป็น 2 นะครับ คราวนี้บวกต่อ เอา 6 มาบวก 2 บวก 6 เท่ากับ 8 ไม่ครบ ไม่ทด 8 บวก 5 เท่ากับ 13 เห็นไหมครับ 5 ทำให้ 8 นี่มันครบ 10 ก็จุดไป 1 ตัว กลายเป็น 3 3 บวก 5 เท่ากับ 8 ไม่ครบ ไม่ทด 8 บวก 9 เท่ากับ 17 เห็นไหมฮะ ครบ 10 จุด 7 ก็มาใส่ เห็นไหมฮะ ต่อมา บวกหลักร้อยนะครับ จากล่างขึ้นบน ก็เริ่มจาก 4 นะครับ เริ่มจาก 4 4 มีจุดอยู่ 2 ตัว 2 จุดก็เป็น 6 6 บวก 7 เท่ากับ 13 เติมจุด 3 บวก 3 เท่ากับ 6 ไม่เติม 6 บวก 3 เท่ากับ 9 ไม่ครบ ไม่เติม 9 บวก 5 เท่ากับ 14 พอครบ 10 ปุ๊บ จุดทันที เขียนเลข 4 เห็นไหมครับ อันต่อมา เป็นหลักพันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ หลักพัน มันจะแหว่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าแหว่งมันก็เสมือนศูนย์นะครับ ไม่มีอะไร แต่เรามีจุดอยู่ 2 ที่นะครับ 6 บวก 2 เท่ากับ 8 ไม่ครบ ไม่เติม 8 บวก 9 เท่ากับ 17 เติมจุด กลายเป็น 7 บวก 9 เท่ากับ 16 เติมจุดเข้าไปอีก 6 บวก 8 เท่ากับ 14 เห็นไหม เติมจุด เขียน 4 ต่อมา บวกหลักหมื่นแล้ว มีจุดอยู่ 3 ตัว 3 บวก 3 เท่ากับ 6 6 บวก 2 เท่ากับ 8 8 บวก 2 เท่ากับ 10 ใส่ 0 เติมจุด เห็นไหมฮะ เราก็คิดหลักถัดไปต่อ 8 บวก 2 โอ้ย 8 บวก 1 เพราะว่ามีจุดแค่ 1 ที่เองนะครับ กลายเป็น 9 ไม่ครบไม่เติม 9 บวก 4 เท่ากับ 13 ครับ หลักสุดท้ายแล้วก็เขียน 13 ได้เลยนะครับ คำตอบออกมานะครับ 1,304,478 นะครับ โอเค สำหรับการทำนะครับ เวทคณิตเนี่ยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าทำจากบนลงล่างแบบใช้จุดนะครับ ต้องกำหนดต้นตรงนี้นะครับ เราไม่ได้บวกลงอย่างนี้นะครับ ความจริงแล้วตัวตั้งคือตั้งเฉยๆนะครับ ตัวตั้งก็คือตั้งเฉยๆ แล้ว 6 เนี่ยเขาเรียกว่าตัวบวก เพราะฉะนั้น 6 มันต้องวิ่งไปหา 1 ครับ พอ 6 วิ่งไปหา 1 มันเท่ากับ 7 มันไม่ทด ตรงนี้ 2 อันนี้รวมกันเป็น 7 7 ก็อยู่เฉยๆครับ เอา 9 วิ่งไปหา 7 บวก 9 เท่ากับ 16 พอครบ 16 ปุ๊บ จุดต้องอยู่ตรงนี้ครับ เพราะเหมือนเดิมครับ เราบอกว่า 7 บวกกับ 9 ใช่ไหม 9 เรียกว่าตัวบวกนะครับ ถูกลงโทษไป กลายเป็น 7 นะครับ เหลือแค่ 7 เพราะว่า 17 1 อยู่ตรงนี้ครับ 1 คือจุดตรงนี้ 7 บวก 3 7 บวก 9 เท่ากับ 16 16 บวก 6 โอเคมาทวนใหม่นะครับสำหรับการบวกแบบบนลงล่างนะครับ นี่แถวนี้นะครับ เราต้องพิจารณาดูดีๆ ว่าอะไรคือตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งคือแถวข้างบน ตัวข้างบนเรียกว่าตัวตั้งนะครับ อันนี้เรียกว่าตัวตั้ง อันนี้เรียกว่าตัวบวกนะครับ ทิศทางของมันคือ 6 วิ่งไปหา 1 6 วิ่งไปหา 1 นะครับ ไม่ใช่ 1 วิ่งมา เพราะว่า 1 คือตัวตั้ง 1 บวก 6 เท่ากับ 7 ไม่ครบ ไม่ทด และก็ไม่มีจุด ตัวนี้ 7 บวก 9 7 บวก 9 เท่ากับ 16 16 มันครบครับ มันครบ 10 เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีจุด 6 บวก 3 เท่ากับ 9 ไม่ครบ ไม่จุด 9 บวก 8 เท่ากับ 17 เห็นไหมครับ ครบ 10 เมื่อไหร่ให้จุดแล้วเติม 7 ลงไปนะครับ เราก็ทำไล่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้คำตอบนะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะลองฝึกทำนะครับ เดี๋ยวครูตั้มจะส่งอันเนี้ยลงไปให้นะครับ ข้อสอบอันนี้ออก 2 ข้อ อันนี้ 2 ข้อ แต่ว่าเราจะทำเป็นหลักร้อยบวกกันนะครับ อาจจะเช่น 123 บวก 321 บวก 777 นี่ฮะ เราจะมีแค่นี้ในแต่ละข้อนะครับ บนลงล่าง 2 ข้อ ล่างขึ้นบน 2 ข้อนะครับ